กราบ <coughs> ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะ อยู่กับเกม Seven Knights นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่บอกได้เลยว่าสุดยอดเล่นตั้งแต่เซิร์ฟไทยและชอบมาก ก็เห็นเซิร์ฟไทยคน เหมือนไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ไอ้ถามว่ามีไหมมีคนไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะ ก็เลยลองมาเล่นเซิร์ฟเกาหลีดูนะครับ ก่อนแรกกะจะเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น แต่แอบไปส่องดูละ เหมือนไม่ค่อยมีอะไรพัฒนา เหมือนพัฒนาน้อยกว่าของไทยนะ อันนี้ผมความรู้สึกผมนะ ก็ตามนั้นฮะ ก็เลยมาเล่นเกาหลี นะครับ ซึ่งเพิ่งสมัครใหม่สดๆร้อนๆเลย เย่ ส่วนชื่อก็ add มาได้นะฮะ แอคโค นะครับผม แหม ก็ตามนี้นะฮะ ส่วน ไอ ดี ของ kakao เออเนอะ ยังยังไม่ได้สมัครเลยฮะ ไม่ไม่ไม่เรียกสมัครเขาแล้วนะ ยังไม่ได้ตั้ง ไอ ดี มันเลยครับ เพิ่งเพิ่งเหยียบเลยครั้งแรก ก็ตามนี้นะ ซึ่งของแจกเกลื่อนเลยหรือเปล่าวะ อ่า นี่คุณแจแจกสิบดอก เฮ้ยอย่าบอกนะงกเหมือนของพี่ไทย ไม่เอา อย่างงกแบบของไทยนะเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยก็ซึ่งแน่นอนของแจกก็มีอยู่สองอย่างนะครับผมในช่วงนี้ที่สมัครเนาะ ถ้าช่วงอื่นสมัครของ ของอาซีซั่นที่แล้วนี่จะเป็น แจกตัวเซเว่นเขาไม่ใช่ Seven Knights ดิอ่า สี่จักรพรรดิมาฮะเท่าที่จำได้ส่วน ส่วนครั้งนี้นะฮะแจกนี่ฮะติ้งนอง นี่ตัวอเวกไอ้ยาอย่างเท่เลยบ่องตรง ซึ่งเดี๋ยวเสียงเบาไปป่ะแป๊บนึงนะฮะ อย่าเลยเดี๋ยวดังเกิน ถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะฮะซึ่งมีแน่ๆหมาที่บ้านยังเยอะฮะ ก็เพิ่ง เห่าเยอะเหลือเกิน ก็เพิ่งสอบเสร็จนะก็เลยกลับมาทำคลิปต่อนะผม สอบเสร็จก็กลับทำคลิป ถ้ายังสอบต่อก็ยังหยุดต้องหยุดทำอีกสักพักนะ โอเค เข้าเรื่องดีกว่า ก็ได้แอบไปส่องมาแล้วของใน ของที่พี่อะไรสักคนเนี่ยใน YouTube เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วชื่อพี่ เพราะชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ผมยิ่งตกอังกฤษด้วย อ่า ที่ที่เวลาเปิดตัวมาจะเป็นเพลงคล้ายๆเหมือนของ Angry Bird อ่ะ ตึ๊ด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 อะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ ผมก็ไปส่องดูของพี่เขาสักพักหนึ่ง นั่งดูของพี่เขาสักพักหนึ่ง ก็สรุปได้ว่า จะเลือกตัวไหนเนาะ เพราะผมเพิ่งดูว่ามันมีอเวกมาแจก ก็ ก่อนแรกเห็นหลายคลิปเลย หลายหลายบางคนเนาะ ผมเขาบอกแนะนำเอาลี่ เพราะลี่มันช่วยลงดันร้อยอัพได้ คือแบบอะไรนะ มันมีท่าแยกล่าง ท่าเวกของมันคือแยกล่างใช่ป่ะเนาะ แล้วถ้าหนึ่งมันนี่เคาะทีนี่เลือดเหลือหนึ่งบังคับเหลือหนึ่งหมดเลย ก็เป็นตัวที่น่าน่าสนใจนะสำหรับผมนะ ส่วนตัวต่อไปที่ผมสนใจก็คือนี่ ตัวยิงปืนนี่เอง ซึ่งอันไอ skill awake มันนะครับ ก็ หลายท่านจะรู้แล้ว แต่คือผมจะมาอธิบายบอกอีกทีแล้วกันคือ เขาเรียกอะไรนะ บังคับตายเลยตัวหนึ่งตัวที่เลือดเยอะที่สุดใช่ป่ะ มันคำนวณอย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนั้นครับ แล้วก็ skill หนึ่งมัน fix damage มาเลย สามพัน คือโดนแน่ๆ สามพัน ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว คือโดนเต็มๆนะฮะ แล้วก็เซอินนี่ผมก็ก่อนแรกจะเอานะ แต่ผมเปลี่ยนใจไม่เอาละ เพราะว่าผมไม่ค่อยลงดันมังกรลงดันอะไรพวกเนี้ย อืม แล้วก็หนูเนี่ย อ่า เนี่ย ในเซิร์ฟไทยผมใช้เป็นตัวหลักเลย เพราะเนื่องจากมันมีทั้งลบดำไม่ได้ลบ damage ดิลบ เรียกว่าเร่ง buff ดีกว่าเนาะ เร่งเร่ง turn รอดติดช็อตด้วย โอ้ น่าสนใจสุดเลย กับตัวนี้อีกตัวที่ผมคิดว่าน่าจะ work นะ เพราะมัน fix damage สองพัน แล้วก็ skill รุนแรงมากด้วยนะฮะ แต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ ถ้าเทียบกันมันก็โอเคนะ เพราะมันเหมือนเป็นสถานะ dead ใช่ป่ะ คือไม่โดนอะไรเลยนะฮะ ก็สรุป สรุปว่าตัวเริ่มต้นที่ผมจะเอาก็มีหลายตัวนะที่น่าสนแต่ขอผ่านดีกว่านะครับผม อุ้ย เช็คโอเคยังอัดอยู่ยังอัดอยู่หรือเปล่าแป๊บนึง โอเคยังอัดอยู่ ก็สรุปแล้วนะเลือกคนนี้ดีกว่าเนาะ อ่า โอเค คนนี้แหละ ชิงนี่อ่ะ โอ้เซ็กซี่มาก ชุดแบบสดิษสดิษถุยไม่ใช่ โอเคนะ ต่อไปก็แจกตัวหกดาวนะครับผม ซึ่งสามารถเลือกช้อปปิ้งกันได้แบบตามใจชอบเลย ซึ่งแน่นอนผมก็จะใช้แบบหลายตัวหลายตัวผมถามว่าดีไหมหลายตัวก็ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวล่างๆนี้โอ้โหยิ่งดีแบบสุดยอดเลย แต่ละตัวตัวอย่างนี้ก่อนแรกผมกะจะเอาฮาคือ เอาหนุ่มเอารูปหล่อมานะชื่อรูปหล่อเนี่ยตั้งเองแม่งเลย <laughs> พอเห็น skill มันเป็นรูปหล่ออย่างนี้ก็เลยโอเคคนละหล่อแล้วมั้งแต่ผมกะจะเอาแบบ step ไทยของเราเลยคือตัวนี้ คือ เหมือนเดิมฮะ damage เลือดไม่เขาเรียกไม่ได้ damage เลือดศัตรูยิ่งเยอะตัวนี้ก็ยิ่งตีแรงครับ สุดยอดน่าสนใจเพราะสุดยอดอ่ะ เอาตัวไหนดี ซึ่งตัวนี้ก็น่าสนใจนะใช่ป่ะ ตัวนี้ที่ถือปืนพกหรือเปล่า เนาะอุ้ยแป๊บนึงนะครับ ใช่ป่ะเนาะที่ถือปืนพกเล็กๆเงียบๆ อันไหนเนาะ ตัวไหนเนาะ ตัวไหนเนาะ นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่นี่ก็เหมาะนะฮะ ซึ่งเป็นอยู่อยู่หนึ่งในกลุ่มรอบสังหารนะฮะ คือสามารถ wind walk ได้นั่นเอง ต้องออกอายนะฮะ ไม่ใช่ คนละเรื่องละ ซึ่งถ้าเกิดโดน skill หมู่ไปด้วยเนี่ยจะโดนลด ใช่ไหมเนาะเดี๋ยวนะนี่ไง จะโดนลดความเสียหายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งจะไม่ตกเป็นเป้าหมายแบบตัวเดียว เช่นแบบ S สับหัวเงี้ย ก็จะไม่โดนนะฮะ แต่ถ้าแต่ skill หมู่โดนนะฮะ แต่จะโดนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ข้อดี ส่วน skill ที่เหลือจะเป็น ส่วนท่าก็จะเป็นท่าทะลุ buff นะฮะ ก็น่าสนใจนะ fix damage ด้วยหรือเปล่าเนี่ย อืม ก็มีหลายตัวเลยที่ผมอยากเลือกนะ ของตัวหกดาวเนี่ย เพราะมันน่าจะช่วยได้เยอะเลย ไม่ว่าเป็นหนูเนี่ย อ่า เร่ง turn ก็ได้ ติดช็อตอีก โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตัวปืนนี้ผมกะไม่เอานะ ถึงมันจะดีก็เหอะ มันยิงแบบ ยิงรุนแรงอะ่ะ แต่ไม่เอาดีกว่า เซอิน เอามาหกดาว ก็น่าสนนะ แต่ก็ผ่านแล้วกันนะครับ ก็เพราะไม่ค่อยได้ลงดันอะไรพวกนี้แน่นอน ตามนิสัยผมนะ ขนาดของไทยผมยังไม่ลงเลย ซึ่งกะจะเอาเมก่อน ไง เพราะว่ามันลด damage ที่เกิดจากศัตรูด้วย มันน่าสนนะ แถมว่าลด damage ศัตรูได้ด้วย นี่ ยิงกราดนะ ลด damage ของศัตรูได้ กับอีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยในเซิร์ฟไทย นะฮะ นี่ ถ้าเกิดศัตรูเพื่อไม่ใช่ศัตรูดิ ถ้าทีมเราได้ skill หรือตีธรรมดา ลดตั้งสิบวิของ skill cooldown เลยนะ เหมาะไว้ใช้สำหรับตอนที่ทีมไม่มีตัวจริงๆอะแบบ ไอ้ cooldown ไอ้พวกที่มันต้องใช้ skill แบบร้อยวิเงี้ย โอ้ มันน่าสนใจจริงๆนะฮะ แล้วก็ตัวอื่นๆที่ก็ไม่ค่อยรู้ skill มันมากเนาะ แอบไปอ่านในแฟนเพจ ในแฟนเพจ Facebook ของเพจของเขามาละ พวกข้อมูลตัวละครนะ มันน่าสนใจเยอะนะเนี่ย อืม นาจาก็น่าสนใจนะสำหรับผมนะ รออีกเยอะเลย ตัวนี้เอาไปไหม เอาไปทำเป็นหกสิบเลยแล้วกัน ทุย ไม่ต้อง เอาเป็น เอาไปทำเป็นสามสิบสองไอ้ บ้าแล้ว เอาตัวนี้กว่านะฮะ สรุปแล้วเอาน้องปุยปุยของเรานะฮะ ตุ้งนุย เสียงไม่ค่อยน่ารักเหมือนของไทยเลยอะโอเค ไม่เป็นไร ก็มีหลายตัวนะที่ผมว่า work นะ ในความคิดผมนะ อืม เนี่ยได้แล้ว เย่ติง มันเป็นตัวละครที่ผมว่าเหมาะนะ เหมาะกับการเอาไปเล่นมากเลย เพราะถ้าปุยปุยมันค่อนข้างรุนแรง บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเนี่ย อืม แต่ว่าติดมีสถานะช็อตด้วย แต่อันนี้จริงอยากได้ตัวกันสถานะนะ เป็นตัวในกลุ่มกลุ่ม Seven Knights เนี่ย อ่า ชื่ออะไร สไปซ์ อ่า นี่ คนนี้ ซึ่งผมเพิ่งสังเกตด้วย อ่า ว่าของของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเท่มากตัวละครนะ แต่ของไทยจะดูน่ารักกว่านะตัวละคร อันนี้เริ่มเข้าสู่แบบตัวละครเริ่มหน้าตาสมจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นติงนะ แล้วก็รูดี้ อ่า ปีกมาแบบอลังการนะครับผม คิดก็ด้วยนะฮะ นี่ แต่ที่อยากได้สุดตอนนี้คือเดโลนะฮะ อเวก นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีโอกาสได้เลือก Seven Knights จะเลือกเดโลตัวแรกเลย สุดยอดอย่างรอ แต่ที่ยังสงสัยข้อหนึ่งคือทำไมถึงไม่มี Seven Knights ตัวอื่นมาอยู่ด้วยทำไมมี หรือว่าอยู่หรือว่าข้างบนนี้ก็เป็น Seven Knights แต่ยังไม่มาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็ตัวที่อยากได้อีกตัว อยู่ไหนนะ ตัวนี้นี่นี่ใช่ไม่ใช่ นี่อยากได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเท่มากเลย โอเค เดี๋ยวนอกเรื่องแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ มาแค่นี้แล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นก็ เจอกันได้ใน Play Store นะฮะ เอาไว้หาหาโหลดกันได้ใน Play Store เยอะแยะเลย นะฮะ ส่วน quest ก็ไม่รู้วิธีทำหรอก quest เกม ว่า quest มันให้ทำอะไรบ้างนะฮะ ใครพอรู้ว่าวิธีทำ quest มันสามารถหาดูได้จากไหนก็ บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ มันอาจ quest มันอาจจะไม่โอ๊ยกดผิด บางที quest มันอาจจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้จากความคิดผมนะ quest อาจจะไม่เหมือนกัน ก็เลยนะ ช่วยบอกหน่อยแล้วกัน ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนบ๊ายบายเดี๋ยว ไปดูคนอื่นดิ อ่า ไป ซุ่มซุ่มดูคนอื่นได้ป่ะ นี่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  อ่า อ่า เอ้ย ตัวอะไรเท่จุง เฮ้ย นี่ไปดูหนูเนี่ย โอ้โห เดนโล อันนี้จักรพรรดิไหนเนี่ย อันนี้ โอ้ท่าอย่างนี้เอสชัวร์แล้วตัวนี้ตัวนี้ ทำไมสี่จักรพรรดิเขาสี่จักรพรรดิเขาครบเลยเนี่ย แล้วไม่ดิพวกนี้ไม่ไอสองคนนี้ไม่นับเป็นคนนี้ไม่นับเป็นจักรพรรดินี่นะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ โหเวลเยอะจัง add เพื่อนแล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ดิ add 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 นะเพื่อนเต็มหูโอเคก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณนะที่รับชมเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะเล่นเกาหลียาวๆเลย ส่วน Harvest Moon พักนิดนึงรู้สึกมันคนไม่ค่อยชอบดูแล้วไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ โชคดีผีกัดเดี๋ยวอะไรเนี่ย quest บานเลยเอาดูไม่ได้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ โชคดี ผี กัด ตูดนะครับผม บ๊ายบายครับจุ๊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 บ กราบ <coughs> ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะอยู่กับเกม Seven Knights นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่บอกได้เลยว่าสุดยอดเล่นตั้งแต่เซิร์ฟไทยและชอบมาก ก็เห็นเซิร์ฟไทยคน เหมือนไม่ค่อยมีคนเล่นนะไอ้ถามว่ามีไหมมีคนไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะ ก็เลยลองมาเล่นเซิร์ฟเกาหลีดูนะครับก่อนแรกกะจะเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น แต่แอบไปส่องดูละ เหมือนไม่ค่อยมีอะไรพัฒนาเหมือนพัฒนาน้อยกว่าของไทยนะ อันนี้ผมความรู้สึกผมนะก็ตามนั้นฮะก็เลยมาเล่นเกาหลี นะครับซึ่งเพิ่งสมัครใหม่สดๆร้อนๆเลยเย่ ส่วนชื่อก็ add มาได้นะฮะ Echo นะครับผมแหม ก็ตามนี้นะฮะส่วน ไอ ดี ของ kakao เออเนอะยังยังไม่ได้สมัครเลยฮะไม่ไม่ไม่เรียกสมัครเขาแล้วนะยังไม่ได้ตั้ง ไอ ดี มันเลยครับเพิ่งเพิ่งเหยียบเลยครั้งแรก ก็ตามนี้นะซึ่งของแจกเกลื่อนเลยหรือเปล่าวะ อ่า นี่คุณแจแจกสิบดอกเฮ้ยอย่าบอกนะงกเหมือนของพี่ไทยไม่เอา อย่างงกแบบของไทยนะเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยก็ซึ่งแน่นอนของแจกก็มีอยู่สองอย่างนะครับผมในช่วงนี้ที่สมัครเนาะ ถ้าช่วงอื่นสมัครของ ของอาซีซั่นที่แล้วนี่จะเป็น แจกตัวเซเว่นเขาไม่ใช่ Seven Knights ดิอา สี่จักรพรรดิมาฮะเท่าที่จำได้ส่วน ส่วนครั้งนี้นะฮะแจกนี่ฮะติ้งนอง นี่ตัวอเวกไอ้ยาอย่างเท่เลยบ่องตรง ซึ่งเดี๋ยวเสียงเบาไปป่ะแป๊บนึงนะฮะ อย่าเลยเดี๋ยวดังเกิน ถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะฮะซึ่งมีแน่ๆหมาที่บ้านเลี้ยงเยอะฮะ ก็เพิ่ง เห่าเยอะเหลือเกินก็เพิ่งสอบเสร็จนะก็เลยกลับมาทำคลิปต่อนะผม สอบเสร็จก็กลับทำคลิปถ้ายังสอบต่อก็ยังหยุดต้องหยุดทำอีกสักพักนะ โอเคเข้าเรื่องดีกว่าก็ได้แอบไปส่องมาแล้วของใน ของที่พี่อะไรสักคนเนี่ยใน YouTube เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วชื่อพี่เพราะชื่อเป็นภาษาอังกฤษผมยิ่งตกอังกฤษด้วย อ่าที่ที่เวลาเปิดตัวมาจะเป็นเพลงคล้ายๆเหมือนของ Angry Bird อ่ะตึ๊ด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 อะไรประมาณนั้นอ่ะเออ ผมก็ไปส่องดูของพี่เขาสักพักหนึ่งนั่งดูของพี่เขาสักพักหนึ่งก็สรุปได้ว่า จะเลือกตัวไหนเนาะเพราะผมเพิ่งดูว่ามันมีอเวกมาแจก ก็ ก่อนแรกเห็นหลายคลิปเลยหลายหลายบางคนเนาะผมเขาบอกแนะนำเอาลี่ เพราะลีมันช่วยลงดันร้อย up ได้คือแบบอะไรนะมันมีท่าแยกล่างท่าเวกของมันคือแยกล่างใช่ป่ะเนาะแล้วถ้าหนึ่งมันนี่เคาะทีนี่เลือดเหลือหนึ่งบังคับเหลือหนึ่งหมดเลย ก็เป็นตัวที่น่าน่าสนใจนะสำหรับผมนะ ส่วนตัวต่อไปที่ผมสนใจก็คือนี่ ตัวยิงปืนนี่เอง ซึ่งอันไอ skill awake มันนะครับก็ หลายท่านจะรู้แล้วแต่คือผมจะมาอธิบายบอกอีกทีแล้วกันคือ เขาเรียกอะไรนะบังคับตายเลยตัวหนึ่งตัวที่เลือดเยอะที่สุดใช่ป่ะมันคำนวณอย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนั้นครับแล้วก็ skill หนึ่งมัน fix damage มาเลย สามพัน คือโดนแน่ๆ สามพัน ไม่มี อะไรเพิ่มเติมแล้วคือโดนเต็มๆนะฮะ แล้วก็เซอินนี่ผมก็ก่อนแรกจะเอานะแต่ผมเปลี่ยนใจไม่เอาละเพราะว่าผมไม่ค่อยลงดันมังกรลงดันอะไรพวกเนี้ย อืม แล้วก็หนูเนี่ยอ่าเนี่ยในเซิร์ฟไทยผมใช้เป็นตัวหลักเลยเพราะเนื่องจากมันมีทั้งลบดำไม่ได้ลบ damage ดิลบ เรียกว่าเร่ง buff ดีกว่าเนาะเร่งเร่ง turn รอดติดช็อตด้วยโอ้น่าสนใจสุดเลย กับตัวนี้อีกตัวที่ผมคิดว่าน่าจะ work นะเพราะมัน fix damage สองพัน แล้วก็ skill รุนแรงมากด้วยนะฮะ แต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะถ้าเทียบกันมันก็โอเคนะเพราะมันเหมือนเป็นสถานะเนี่ยจะโดนลดความเสียหายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งจะไม่ตกเป็นเป้าหมายแบบตัวเดียวเช่นแบบ S สับหัวเงี้ย ก็จะไม่โดนนะฮะ แต่ถ้าแต่ skill หมู่โดนนะฮะ แต่จะโดนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ข้อดี ส่วน skill ที่เหลือจะเป็น ส่วนท่าก็จะเป็นท่าทะลุ buff นะฮะ ก็น่าสนใจนะ fix damage ด้วยหรือเปล่าเนี่ย อืม ก็มีหลายตัวเลยที่ผมอยากเลือกนะ ของตัวหกดาวเนี่ย เพราะมันน่าจะช่วยได้เยอะเลย ไม่ว่าเป็นหนูเนี่ย อ่า เร่ง turn ก็ได้ ติดช็อตอีก โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตัวปืนนี้ผมกะไม่เอานะ ถึงมันจะดีก็เหอะ มันยิงแบบ ยิงรุนแรงอะ่ะ แต่ไม่เอาดีกว่า เซอิน เอามาหกดาว ก็น่าสนนะ แต่ก็ผ่านแล้วกันนะครับ ก็เพราะไม่ค่อยได้ลงดันอะไรพวกนี้แน่นอน ตามนิสัยผมนะ ขนาดของไทยผมยังไม่ลงเลย ซึ่งกะจะเอาเมก่อน ไง เพราะว่ามันลด damage ที่เกิดจากศัตรูด้วย มันน่าสนนะ แถมว่าลด damage ศัตรูได้ด้วย นี่ ยิงกราดนะ ลด damage ของศัตรูได้ กับอีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยในเซิร์ฟไทย นะฮะ นี่ ถ้าเกิดศัตรูเพื่อไม่ใช่ศัตรูดิ ถ้าทีมเราได้ skill หรือตีธรรมดา ลดตั้งสิบวิของ skill cooldown เลยนะ เหมาะไว้ใช้สำหรับตอนที่ทีมไม่มีตัวจริงๆอะแบบ ไอ้ cooldown ไอ้พวกที่มันต้องใช้ skill แบบร้อยวิเงี้ย โอ้ มันน่าสนใจจริงๆนะฮะ แล้วก็ตัวอื่นๆที่ก็ไม่ค่อยรู้ skill มันมากเนาะ แอบไปอ่านในแฟนเพจ ไม่แฟนเพจ Facebook ของเพจของเขามาละ พวกข้อมูลตัวละครนะ มันน่าสนใจเยอะนะเนี่ย อืม นาจาก็น่าสนใจนะสำหรับผมนะ รออีกเยอะเลย ตัวนี้เอาไปไหม เอาไปทำเป็นหกสิบเลยแล้วกัน ทุย ไม่ต้อง เดทใช่ป่ะ คือไม่โดนอะไรเลย นะฮะ ก็สรุป สรุปว่าตัวเริ่มต้นที่ผมจะเอาก็มีหลายตัวนะที่น่าสนแต่ขอผ่านดีกว่า นะครับผม อุ้ย เช็ค โอเค ยังอัดอยู่ ยังอัดอยู่ หรือเปล่า แป๊บนึง โอเค ยังอัดอยู่ ก็สรุปแล้วนะ เลือกคนนี้ดีกว่าเนาะ อ่า โอเค คนนี้แหละ ชิง นี่อ่ะ โอ้ เซ็กซี่มาก ชุดแบบสดิดสดิดถุยไม่ใช่ โอเคนะ ต่อไปก็แจกตัวหกดาวนะครับผม ซึ่งสามารถเลือกช้อปปิ้งกันได้แบบตามใจชอบเลย ซึ่งแน่นอนผมก็จะใช้แบบหลายตัวหลายตัวผมถามว่าดีไหมหลายตัวก็ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวล่างๆนี้โอ้โหยิ่งดีแบบสุดยอดเลย แต่ละตัวตัวอย่างนี้ก่อนแรกผมกะจะเอาฮาคือ เอาหนุ่มเอารูปหล่อมานะชื่อรูปหล่อเนี่ยตั้งเองแม่งเลย <laughs> เพราะเห็น skill มันเป็นรูปหล่ออย่างนี้ก็เลยโอเคคนละหล่อแล้วมั้งแต่ผมกะจะเอาแบบ step ไทยของเราเลยคือตัวนี้ คือ เหมือนเดิมฮะ damage เลือดไม่เขาเรียกไม่ได้ damage เลือดศัตรูยิ่งเยอะ ตัวนี้ก็ยิ่งตีแรงครับ สุดยอดน่าสนใจเพราะ สุดยอดอ่ะ เอาตัวไหนดี ซึ่งตัวนี้ก็น่าสนใจนะใช่ป่ะ ตัวนี้ที่ถือปืนพกหรือเปล่า เนาะ อุ้ย แป๊บนึงนะครับ ใช่ป่ะเนาะที่ถือปืนพกเล็กๆเงียบๆ อันไหนเนาะ ตัวไหนเนาะ ตัวไหนเนาะ นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่นี่ก็เหมาะนะฮะ ซึ่งเป็น อยู่อยู่หนึ่งในกลุ่ม ลอบสังหารนะฮะ คือสามารถ wind walk ได้นั่นเอง ต้องออกอายนะฮะ ไม่ใช่ คนละเรื่องละ ซึ่งถ้าเกิดโดน skill หมู่ไปด้วยเนี่ยจะโดนลด ใช่ไหมเนาะเดี๋ยวนะนี่เป็นเอาไปทำเป็นสามสิบสองไอ้บ้าแล้ว เอาตัวนี้ว่านะฮะ สรุปแล้วเอาน้องปุยปุยของเรานะฮะ ตุ้งนุย เสียงไม่ค่อยน่ารักเหมือนของไทยเลยอะโอเค ไม่เป็นไร ก็มีหลายตัวนะที่ผมว่า work นะ ในความคิดผมนะ อืม เนี่ยได้แล้ว เย่ ติง มันเป็นตัวละครที่ผมว่าเหมาะนะ เหมาะกับการเอาไปเล่นมากเลย เพราะถ้าปุยปุยมันค่อนข้างรุนแรงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเนี่ย อืม แต่ว่าติดมีสถานะช็อตด้วย แต่อันนี้จริงอยากได้ตัวกันสถานะนะ เป็นตัวในเกมกลุ่ม Seven Knights เนี่ย อ่า ชื่ออะไร สไปซ์ อ่า นี่ คนนี้ ซึ่งผมเพิ่งสังเกตด้วย อ่า ว่าของของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเท่มากตัวละครนะ แต่ของไทยจะดูน่ารักกว่านะตัวละคร อันนี้เริ่มเข้าสู่แบบตัวละครเริ่มหน้าตาสมจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ติง นะ แล้วก็รูดี้ อ่า ปีกมาแบบอลังการ นะครับผม คิดก็ด้วยนะฮะ นี่ แต่ที่อยากได้สุดตอนนี้คือเดโลนะฮะ อเวก นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีโอกาสได้เลือก Seven Knights จะเลือกเดโลตัวแรกเลย สุดยอดอย่างรอ แต่ที่ยังสงสัยข้อหนึ่งคือ ทำไมถึงไม่มี Seven Knights ตัวอื่นมาอยู่ด้วย ทำไมมี หรือว่าอยู่หรือว่าข้างบนนี้ก็เป็น Seven Knights แต่ยังไม่มาอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็ตัวที่อยากได้อีกตัว อยู่ไหนนะ ตัวนี้นี่นี่ ใช่ไม่ใช่ นี่อยากได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เท่มากเลย โอเค เดี๋ยวนอกเรื่องแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็